ทุชนพุทธบริษัททั้งหยก่อนเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วเวลานี้เป็นการรับทราบบุกกฎเครื่องกรรมก่อนหน้าจเจริญพระกรรมฐานสำหรับกฎเครื่องกรรมในวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องเปรต แปลว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเวมานิกเปรดเหมือนกันเพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลายจัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่มีสมบัติเป็นทิพย์แล้วก็มีนามฟ้าแวดล้อมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์ แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนาร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดาหรือว่าจะพูดกันสั้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรตคือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรตเปรตประเภทประเภทนี้ไม่มีโอกาสที่รับโมทนาส่วนกุศล รวมความว่าคำว่าเปรตข้ารดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไว้ด้วยว่าเปรตทั้งหมดเป็นกฎเศษของกรรมมาจากนรกบรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามทีต้องตกนรกมาก่อนพ้นจากนรกคุ้มใหญ่ก็ผ่านนรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมโลกเกียรนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วเศษของความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาจตเป็นมาเป็นเปรตสำหรับเปรตนี่มีสิบสองระดับด้วยกันเมื่อพ้นจากความเป็นเปรตสิบสองระดับแล้วก็เป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตติระชนัน สัตใชายก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่จะทั่งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนไม่ตาปราณีจึงได้จ,จะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศษกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนามีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดา เต็มไปด้ยความแรงแค้นเต็มไปด้ความทุกข์ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎของเศรรษของกรรมจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายที่พากันเจริญเพระกรรมฐาน จะเป็นพิสุสมมณในนุบาสุมบาสิกายก็ดีรับฟังแล้วก็จำจำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่วทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับไปสู่บายภูมิ สำหรับเวมาในกระเปรดระดับที่สองนี้มีดังนี้คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดีเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปราถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายดาัะสัตสำหรับเปรตพวกนี้ ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดูชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขันตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนกจะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ็กนกเขาฝรั่งก็ตามหรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกที่สวยเอาเก็บไว้ให้ชมอย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดี นักเลี้ยงสัตว์ไว้ดูตามบ้านเขาดีที่พูดนี้ก็มันจะหมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว <c oughs> สัตว์ทุกประเภทที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัดเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระในการส่งตัวไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ <c oughs> มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัตยาสัยของบุคคลผู้เลี้ยงอย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจสัตว์ก็มีมันสมองไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แลว้วก็อย่าตามใจคนเสมอไปตอนนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยงแต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็ไม่อยู่สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่คนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบ นี่ขอท่านหลายจงวัดกำลังใจของท่านกษัตริย์ดูว่าสัตว์ทุกเพศมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคนแต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้หากว่าท่านจยาถามว่ากับคนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดีทำไมจึงจะมีโทษ ก้อน,นี้ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหมและหายการบริโภคไม่ไปเป็นไปตามความพอใจของสัตว์ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคนเื <c oughs> อคนผู้เลี้ยงสัตว์สัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้ อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสยเสมอถ้าหากว่าเราจะไปสูดกันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรสที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบ มีความปรารถนาในรถความเปลี่ยนแปลในรถย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ถ้าว่าจะถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสระภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าว่าท่นนหลายอย่าลืมเธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่ นี่ความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณีแต่รับไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่งในอีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพของสัตว์ไม่มีท้องถูกกักถูกขังเธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ ต้องถูกกักบ,บริเวณอยู่ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้างสมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีกำแพงล้อมรอบในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาแต่ถ้าว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหม ก็เป็นอันว่าเราไม่พอใจข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยงแต่ด้ว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี่เป็นภัยสำหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์เไว้สัตว์ไม่มีอิสรภาพที่พูดมานี่รู้สึกว่าจะยาวนักแต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทัง้งหลายสำหรับเวรมานิกะเปรดระดับที่สองนี้คือเป็นเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ มีมันของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่างมีบริเวณรอมรอบมีเครื่องทิพย์เป็นการบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดามีนางฟ้าแม่รอมทุกอย่างมีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมด ความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนานได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่นแต่ว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกักจะถูกใส่กุญแจไว้ภายนอก ถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์แต่ว่าสิ่งที่จำกัดไม่เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักมีกงจักหมุนมีความเร็วสูงพัดผันอยู่รอบๆอบวิมานตลอดเวลา ถ้าหากว่าเทวดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียกกันว่าเทวดาก็ได้แต่ว่าเทวดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรตเรียกว่าวิมาน,นิกเปรตถ้าหากว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปกงเลยวิมานนิดเดียวกงจัดแคตัดมือตัดนิ้วทันทีถ้ายื่นที่สาวออไป <c oughs> ศีรษะก็จะถูกกงจัดตัดฟันทันทีเป็นอันว่าเปรตพูดนี้หรือว่าเทวดาผู้นี้ต้องอยู่จำกัดเขตนี่ขอบรนดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักติยมในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเมตตาปราณี ความจริงผลเน่งความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญื่อเมตตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีเมตตาคือความรักต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกัน ต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้ก็เต็มไปได้วยความสุขจะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้ตอนนี้ตาว่าท่านหลายจะถามว่าก็บรรดาเปรตหรือว่าเทวดาทั้งหลายที่ตกถูกขังอยู่ในบริเวณ แต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณีทำไมผลเรื่องความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรืออย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคุณหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดาสี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของปุญญาีิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนากายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มีความแก่ของเธอก็ไม่มีขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใดร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบก็ิเเมตตา <c oughs> จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรย กำลังวางชายก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยสวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมดมีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงงามมีวิมานทองเป็นต้นแล้วประดับประดับบรรดาบริแก้วันแพรแพรวร,ร่างกายของเธอก็มีความสว่างสวยัยสุดสวยงดงาม มีมานก็มีความสว่างสวยนางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวยและทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่างอันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะนักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกันหรือว,ว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันเขาขันแข่งขันกันถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถูกตีนึกว,ว่านายนิรยบาลจะปล่อยให้ตีกับเสาเหล็กจะท่าอาจารย์ตีกับหินเหล็กหรือว่า และว,ว่าวุที่มีความแหลมคมนี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไวด้ดูเขาเลี้ยงไว้ชมให้ความปรนปรือทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยงเขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบน่ายเขาไม่ตาแต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสรภาพเขาก็เลยต้องกลับ กลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบ,บริเวณการถูกกักบ,บริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดานี่กายกักยากเพราะมีสภาพเป็นทิพย์ไม่ต้องมีช่องสําหรับลอดแกเข้าไปได้ความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรามาป้องกันได้ แต่ว่าสิ่งที่ร้ายที่บริกักกังกัดกันท่านก็คือกงจักใกล้กงจากก็เป็นกงจักทิพย์เสมอกันมันมีทั้งความร้ายมีทั้งความแรงมีทั้งความเร็วการเคลื่อนไหวของเทวดาพวกนี้ไม่สามารถจะพ้นไปได้นี่เหตุผลพระพุทธศาสนาเนี่ยมทีทุกสิ่งทุกเสียงทุกอย่างแต่ตัดเป็นไปตามเหตุผล เจนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมละมัดตวางใจของท่านจงย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์หรือว่าจงอย่าเป็นผู้มีมีเมตตาประเภททรมานคน นี่จงอย่าคิดนะว่าทำกระสัตรมีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษทำกับคนก็มีโทษเหมือนกันแล้วดูเหมือนว่าจะมีโทษร,ร้ายแรงกว่าทำกระสัตรเพราะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตของอบายภูมิ ในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอาบายภูมิเมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากพหน้าดูเหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าขอบรนดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผล อีบริการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยพระอย่างยิ่งพิสุสมันเนนลูกบาสุกุมบาสีกาเข้ากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล <c oughs> แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่ง ในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่ครวาญนีิว่ากันโดยสำหรับพระรนเนนอาจเราอาจจะเห็นมีการได้ยินข่าวอยู่เสมอเสมอว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาการบวชมีหลายประเภท คือประเภทที่หนึ่งบวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกกันว่าพิขุหรือว่าพิสุพิสุปแปลว่าเห็นภัยในสงสารท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจมีความเรียบร้อยทุกอย่าง อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกาพวกบวชเพื่อเอาศาสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพหมายความว่าถ้าเราเป็นครวาสเราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบาก แต่เมื่อบวตเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาศาสดา บางท่านน่ยดูกระเผือน,นคิดว่าเป็นคนดีถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี่คล้ายกับพาระอรหันต์มีวิชาการคือปริยัตความรู้ได้รับได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดีมีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมาหากบ,บิน แต่ว่านำใจของท่านมีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลาได้แก่นหนึ่งจิตติดในโรมณขนราคะมีความรักรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสสองอารมณ์เต็มปด้วยความโลภโมโทสันในลาภยศเสริญสุข สามมีอารมณ์อิจฉาดิศสียาบุกคนอื่นเสียดสีค่อยแคะติเตียนบวกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลวถ้าเป็นคราวญวก็เป็นคราวาดเวลวการที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลง สี่นะในการที่สี่เต็มในความหลงหลงผิดคิดว่ากิจที่ทําเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดีเป็นอนุาเป็นผู้ทําลายระบบศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมชินสรีบรมศาสดานี่สภาพอย่างนี้ก็เป็นอนุ瓦จัดเป็นจริยาที่เป็นโทษ อดเขาเย็นเสียเวลาเปลา่ามาราษาจริยาเสียเวลาเปลา่าถ้าเาเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่าเวม,มาที่กระเพกคือหมายว่ามาลงเอเวจีไปตีนี่ทำอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว,ว่าเข้าใจผิดก็เ,เรียกกันว่ามิจฉาทิฐิมีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นถูกอน,นิสง์บนดาลความสุขในปัจจุบันและสัมปรายภพถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิดเพราะเราคิดผิดอน,นิสงก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพเจ้านั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นอุบาสกอมบาสีกาก็ดี พิสุสมันเองคนดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจินท์ีทีทรงตัดว่าอัตนาโยตโจเจตาน,นังจงเตือนตนตนเองไว้เสมอจงกล่าวโทษโจดตนไว้เป็นปกติทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเองอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเราคนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดีแต่ว่านำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปฏิยติธรรมคำส่สอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐาน จิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัยมีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอเมื่อเท่าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดีถ้าเราทำเราก็ทำดีถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทำก็ทำชั่ว ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาบยศทันเสริญสุขซึ่งเป็นลูกธรรมก็เป็นสิ่งที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิสุิสมณีทั้งหลายจงมีความเข้าใจตามนี้สังวรระวังไว้คือว่าจิตสรงไว้หนึ่งอธิศีนนิสิสขาทรงศีลให้บริสุทธิ ที่จิตสตกขาทรงฌานสมาบัติให้ตั้งมัน่นที่ปัญญาสิกขาทรงวิปัสนาญาณให้แจ่มใสท่านทั้งหลายจะคุณจากบายย,ยภูมิด้วยประการทั้งปวงเราจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้แล้วต่อที่นี่ไปเข้าบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการแนะนำกันก็สมควรกับเวลาขอทุกท่าน ผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์พูนผลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิทัพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวนันนะสุขพะพระและปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ให้ได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการสำหรับต่อน,นี้ไปก็ขอท่านทั้งหลาย โปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน